สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะ
ได้เยอะไหมพี่
ตรงนี้เขาจะมีหากุ้งหากุ้งกันนะคะ ที่ตรงนี้ ดูนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ
โอ้น้ำร้อน
เนี่ยค่ะ แล้วก็มีด้านโน้น
ถึงว่าทำไมไม่ไปวะเด็กมันเกาะอยู่น่ะ
จอดรถลุงไว้ทำไมล่ะลูก
เฮ้ย เอาทำไมอ่ะ เกาะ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 ถาดลุงไปต่อดิ ดูดิ เอาเลย เอาเลย แกล้งลุง เอา เอา เอาจริงด้วยนะลุงหนีไม่ทันแล้ว ตามไปติดติดแล้ว เอาเลยเร็วเร็วให้ไว ลุงหนีไม่ทันหรอก ไปเลย ไปเลยเกาะเลย แกล้งลุง แกล้งลุง ลุงไปหากุ้งอะค่ะ อันนี้ลุงก็จะไปหากุ้ง
ไม่ลึกแล้วครับเขาดูแค่น้ำแค่นั้นแหละครับ
โอ้น้ำมันมีแค่นี้เอง
ออกลึกไปมากก็ไม่มีของ
อ๋อ นี่ค่ะบรรยากาศด้านนอกด้านโน้นก็จะมี มีคนเขาแต่จริงๆแล้วเอ่อตรงนี้มันยืนได้นะคะ ที่เห็นคน คนอยู่ด้านด้านนี้ได้อย่างเงี้ยย่านนี้เขายืนอยู่นะคะ เห็นไหมคะ น้ำเอ่อเลยเอวไปหน่อยหนึ่งคนนู้นน่ะ แต่บางคนก็อยู่ที่ลำดับตัว สูงต่ำนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เขาจะหากุ้งนะคะ เนี่ยลุงเนี่ยที่หานี่คือหากุ้งนี่อีกเจ้าหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่ผ่านไปนู่นอีกเจ้าหนึ่ง โอเค คลิปนี้แต่เพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
โอเคลูก อ้าวเดินมาแล้ว
ถ้าฉันไม่เป็นแผลฉันลงแล้วฉันกลัวมันติดเชื้อ กลัวแผลติดเชื้อ
มีนกนางนวลด้วย มีนกนางนวลด้วยเนี่ย ดูค่ะนกนางนวลค่ะ
ไม่ใช่เขาเรียกนกขยางคุณนายมันนกนางนวลไหนนกนางนวลมันกลับบ้านมาแล้ว
นกกระยางค่ะนกกระยางค่ะถ้าผิด
เออนางนวลนะเขากลับถิ่นฐานนะจ้าเอาปิดได้ ทองตอนนี้อยู่บ้านทองอยู่บ้าน
นี่เห็นไหมแต่งหน้าแล้ว สวยไหม
ไอ้ตอนนี้เหรอ ตอนนี้คือเรามาเที่ยวชายทะเล อ้าว
สวยไหมคะ
อยู่คนเดียวเอาอะไรมากมาย เห็นไหม ก็เดี๋ยวตอนเย็นไงแล้วก็กลับแล้วก็ตอนนี้คืออยู่วัดอยู่วัดเดี๋ยวก็กลับแล้ว ไปนะจ๊ะ เอาก็บอกว่าตอนนี้อยู่วัด
ขยะหล่นเดี๋ยวปลิวลงน้ำ
ก็รู้วันอาทิตย์แต่ผมไม่บอกว่ากี่โมงไงคะ